ไปที่เฮ้ยตูตู้ว่างโอ้โหโคซิ่งโคซิ่งตูตู้ตูตู้อูแข็งแกร่ง แล้วเธอหนีเวียล่า แล้วปั่นตูตู บิ๊กตูตู้แม่งเหมือนเรือกลับลำเฮ้ย fake shot หนีฟันไดเฮ้ยตูตู้ตูตู้แข็งแกร่งเหลือเกินแม่งแข็งแกร่งเหลือเกิน บิ๊กรอม ไปดิบิ๊กรอมให้แล้วไปให้แล้วไปน้อง บิ๊กรอมงัด บิ๊กรอม บิ๊กรอมแม่งคลาสสิกจัด ไปครับบิ๊กรอมแล้วเธอหนีเลยดิ บิ๊กรอม ขวา very high ของจริงเฮ้ยเฮ้ยดวงกูมีเฮ้ยบิ๊กรอมไปดิทองบิ๊กรอมใส่ซิ่งแข็งแกร่ง อาจจะไม่ซิ่งมากแต่แข็งแกร่งเวอร์ฮะ ฮะ ขวา very high ก็หาเหลี่ยมยากมากเฮ้ยบิ๊กตูตู้น้องชายดูจังหวะนี้พักอกลงอึ๊บแล้วใส่ซ้าย ปัดไม่ออก เดเกอาปัดไม่ออกเดเกอาปัดไม่ออกอะข้อมือว่าแข็งๆอะ บิ๊กลอมเฮ้ยอย่าบอกแข็งแกร่งแข็งแกร่งเหลือเกิน แข็งแกร่งเหลือเกิน